ปู่บี้ปู่บี้ทำไมป้าปิ๋วเขาเอาแต่ดอกอัญชันมาทำเป็นสีอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะศิลปินเขาเอาอะไรมาทำเป็นสีกันอ่ะ
มันคือแร่ธาตุยังไงล่ะ แร่ธาตุมันจะมีประเภทหนึ่งที่เอามาทำสีได้ ส่วนดอกไม้จะเป็นสีธรรมชาติซึ่งจะจางเร็ว
จริงเหรอป้าปิ๋วผมอ่ะไม่อยากจะเชื่อปู่บี้คนนั้นเลย
โอเคค่ะ พูดมีส่วนถูกนะคะ ขอบคุณค่ะบี้ เอ้ย เอิร์ธค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีเอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสีนะคะ อย่างที่น้องก็สงสัย ว่าเราใช้ดอกอัญชันนะคะ จริงๆแล้วมันมีหลายอย่าง อย่างที่พี่เอิร์ธตอบไปก็คือในสมัยโบราณเนี่ย เขาจะใช้สีจากแร่ธาตุ แล้วก็มีใบไม้ด้วย เนี่ยต้นไม้ชื่อเลือดมังกร โอ้โห ชื่อต้นไม้นะคะ ไม่ใช่เลือดมังกรจริงๆนะ
ถ้าเลือดมังกรนี่
ไหวไหมเอิร์ธปราบมังกรได้ป่ะ
ไม่น่าใช่เลือดมังกรอ่ะเลือดเราเนี่ยแหละ
งั้นเอาง่ายๆก่อน วันนี้ป้าปิ๋วเตรียมไว้แล้ว อย่างที่เราเคยทำคลิปไว้นะคะ
อัญชัน
ดอกอัญชันค่ะ เนี่ยนี่ใช่ไหมคะ เนี่ยดอกอัญชันแห้ง
อัญชัน
ป้าปิ๋วซื้อมาแล้วก็ใส่น้ำร้อนนะคะ อย่างเข้มข้นเลยค่ะ ทีนี้วันนั้นทำไปก็คือ ถ้าใส่มะนาวเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะพี่เอิร์ธ
สี ม่วงม่วง
ใช่ค่ะ ถ้าเบกกิ้งโซดาเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ
เขียว
เพราะฉะนั้นแต่ละอย่างอื่นล่ะ เอิร์ธจะเดาออกไหม
ลองสบู่ไหม
สบู่เหรอคะแต่ป้าปิ๋วจะขอเป็นว่าเป็นสีใสหรือว่าเป็นสีขาวนะคะ
ใช่
อันนี้เรากดอัดไปหรือยังนะคะพี่เอิร์ธ
กดอัดไปแล้ว
ป้าปิ๋วลืมใส่แว่นตาค่ะ งั้น สบู่สีขาวใช่ไหมคะ พี่เอิร์ธลองเลยค่ะ ใช่อันนี้ป่ะ จริงๆแล้วเป็นแชมพูนะ กดใส่นี้ก็ได้ลูกอ่ะ
กำลังจะหยดตัวทดลองที่หนึ่ง
อันนี้ก็คือแชมพูของเด็กนะคะ เบบี้แชมพูที่เขาเคลมว่า gentle to the eye เนี่ยมันน่าจะเรียกว่าเป็นกลางนะคะ ไม่มีความเป็นกรดเป็นด่าง ผลปรากฏออกมาว่าเป็นยังไงคะ
เหมือนเดิม
สีเหมือนเดิมก็คือเขา
เพราะว่ามันไม่มีกฎ อะไรเลย
จ้าไม่มีกรดแล้วก็ไม่มีด่างค่ะ แล้วทีนี้ป้าปิ๋วสงสัยตรงเนี้ย เอิร์ธรู้จักสารส้มไหม
ก็พอได้ยินชื่อมาบ้าง
เดาได้ไหมว่าสารส้มน่ะ ถ้าใส่อัญชันแล้วจะเป็นสีอะไร
ถ้วยจะละลายที่มันเป็นสารน่ะ
จริง แต่น้าปิ๋วจะบอกว่านะอย่างนี้นะน้าปิ๋วเป็นคนร้อยเอ็ดนะ ส้ม สม สมแปลว่าเปรี้ยว เปรี้ยวก็ต้องเหมือนมะนาวใช่ไหม มันก็ควรจะเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือสีม่วง ลองดูนะคะป้าปิ๋วมีสารส้ม
ว้าว
อันนี้เลยก็ได้ลูกมา
ทำไมไม่เห็นตั้งแต่แรกอะ
นี่นะคะสารส้มนะป้าปิ๋ว ฟันธงว่าเปลี่ยนเป็นสี แดงหรือม่วงค่ะ
อย่างนี้นะครับ
เหมือนมะนาวค่ะ ก็จริงว่ะ <laughs> เอ๊ะ ก็ม่วงจริงนี่ว่ะ เพราะฉะนั้นป้าปิ๋วทายถูกใช่ไหม
ใช
ถูกต้องค่ะ
่
ติ๊งดิ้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 งให้น้องๆดูชัดๆนะคะ
เอาสารส้มออกก่อนได้ไหม
แล้วจะเอาอะไรคะ
รู้สึกมันเปลืองมากเลย
เป็นสีม่วงสวยเชียว เดี๋ยวคราวหน้านะปิ๋วเอาอันนี้ไปวาดรูปมั่งดีกว่านะ
เอ้ยเอาอันนี้ทาสีเป็นคริสตัล
คริสตัล อ๋อ มันก็จะไม่ติดสีสิคะเนี่ย พี่เอิร์ธเขามีไอเดียค่ะว่าจะเป็นคริสตัล
มันออกอย่างนี้ไง มันดูใสๆ แวววาว
เดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะ เขาก็จะได้เป็นสี อาจจะต้องลองดูนะคะ ว่าจะได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวเป็นคราวหน้านะคะ คราวนี้พี่เอิร์ธมีอะไรสงสัยอีกไหมว่าจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา อันนี้สะอาดนะคะ เบกกิ้งโซดา
บอกไว้ก่อนถ้าจะ ตักเบกกิ้งโซดาเนี่ย ห้ามให้ช้อนหรือส้อมหรืออะไรก็ตามของทุกท่านเปียก
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นจะเป็นก้อนทั้งถุงแล้วก็จะใช้ไม่ได้ เปลืองตังค์ฟรี
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยดูแล ของที่น้าปิ๋วใช้
แป๊บนึง
ใส่ได้ไหมคะ
ทำร่องไว้ก่อน
พี่เอิร์ธ ทำร่องไว้ค่ะ
โอเค
ตู
อ้าว
สีสวยนะ ส
เอาลองตักเข้าไปเพิ่มดิ
ี เอาเพิ่มนะคะ ดูชัดๆสิคะ พี่เอิร์ธ นี่ค่ะ เปลี่ยนเป็น
สีเขียวผสมน้ำเงิน
ค่ะ ก็คือเขามีความ
สีเขียวอมน้ำเงิน
เป็นด่างใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราได้ละแชมพูเป็นกลาง สารส้มเป็น เปรี้ยว เป็นกรดนะคะ แล้วมีอันไหนเอิร์ธสงสัยอีกไหม น้ำมันจะลองไหมคะ อะไรนะคะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ
น้ำมันพืชไม่ได้อยู่
มะพร้าวก็เป็นพืชอย่างหนึ่งหรอ ทีนี้เพราะว่าน้ำมันพืชทิพย์เนี่ย
องุ่น
ค่ะ เขาสีออกเข้มไง ป้ากลัว อยากเอาสีขาวดีกว่า เอาสีใสดีกว่า
หนึ่ง สอง สาม
ป้าแนว เป็นยังไงคะ ทำไมมันเป็นหยดอย่างเงี้ยลูก นึกออกไหม
ไม่รู้
เพราะว่า
อ๋อ มันแยกกันปะ มันเป็นน้ำมัน
ใช่ค่ะ น้ำกับน้ำมันเขาไม่ละลายกันไงคะ
นี่ไงน้ำอยู่ข้างล่างเนี่ย
ความมีพวก
นี่นะครับ ก็มันจะชัดขึ้นถ้าเอากระดาษขาวมาเนาะ เห็นไหมมันไม่เข้ากันเลย เป็นหยดๆอย่างนี้เลย
เปลี่ยนเป็นสีออกม่วงนะคะนะม่วงนิดนึงนะคะ ต่อไปป้าปิ๋วขอเสนอนะ เป็น เจลล้างมือนะคะ พอดีขวดนี้มันใสนะ อยากจะลองดูว่าเขาเป็นกรดหรือเป็นด่างค่ะ เอาใส่มือเลยเหรอคะ
เปล่าไม่ใช่
ใส่นี่ละกันค่ะป้าปิ๋ว ชักจะเหลือภาชนะน้อยลงละ
ใช่ สักสองอัน
ทีนี้ก็
แล้วก็ใส่อันเอาอันชั้นลายไป
คุณอัญชัน เปลี่ยนไหมคะพี่เอิร์ธ
ไม่ค่อยเปลี่ยนนะลองคนดูก่อน
ลองคน
มันเหมือนเป็นเมือกสีน้ำเงินอะไรสักอย่าง
มันมีความเป็นม่วงออกไหมลูก
ม่วงขึ้นมานิดเดียวเหมือนเอเมื่อกี้
ต่อไปนี้จะเป็นใครดีนะ
กาว
กาวไม่ใช่เอา
มาเดี๋ยวแทน <laughs> ละเล่นละ
ที่เราโปรดปรานมากเลยคือการเอา
กาวทามือ
กาวมาทาที่มือนะคะสีขาวนี้พี่เอิร์ธใส่
จูบ จูบต้องคนไหม
มันคนต้องคนอ้าวงั้นอย่างนี้คนอันนี้
รู้สึกเหงาเหลือเกิน
เป็นยังไงอุ้ยสีสวยนะคะก็คือ นี่ ยังมีความเป็นสี ฟ้าอยู่ พาสเทลขึ้นเพราะว่าตัวกาวเขามีความเป็นสีขาวจะใส่เพิ่มเหรอคะ
ใช่ลองใส่เพิ่มสักหน่อย
ให้เต็มที่เลยค่ะ ลูกพี่
กาวเริ่มหมด แล้ว
เสร็จยังเอ่ย
ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
สรุปว่าไม่เกิดอะไรขึ้น
จะลองเอา อันนี้อะไรนะเบกกิ้งโซดาโอเค
ค่ะน้ำ
เบกกิ้งโซดา
อัญชัน
สารส้ม
เพื่อ
มาผสมกัน
โอเคงั้นคืออะไรคะสารส้มใช่ไหมคะ
กับเบกกิ้งโซดา
ครับมาเจอกันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
ได้แล้ว
น่าสนใจอ่ะเกิดอะไรคะเกิดฟองขึ้นเหรอคะ
อะไรอ่ะ ฟอง
เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดาเจอกรดในสารส้มเกิดฟอง
ใช่ฟอง
เดี๋ยวเพราะฉะนั้นป้าปิ๋วมีการทดลองต่อไปนะ
ให้ลองคนได้ไหม
ทีนี้ให้เอิร์ธเล่นได้เต็มที่เลยค่ะถ้าพี่เอิร์ธก็สามารถทำเป็น
มาให้ดูครับ
งานศิลปะของพี่เอิร์ธได้เลยค่ะเต็มที่ค่ะ ให้เวลาศิลปินเลยค่ะ ยังไงคะพี่เอิร์ธเสร็จหรือยังคะไหนโชว์ซิ
แล้วค่ะ
เอานี่คือผลงานศิลปะ ของพี่เอิร์ธค่ะ งั้นคลิปนี้ จากกันตรงนี้นะคะ น้องๆลองไปทำที่บ้านนะคะ มีอัญชันกับสิ่งต่างๆในบ้านเพื่อที่จะมาทดสอบว่า จะเปลี่ยนสีอัญชันเป็นสีอะไรบ้างนะคะ อันนี้พี่เอิร์ธก็ได้คริสตัลไหนขออีกทีสิคะคริสตัลสีม่วงด้วยนะดูสิคะนั่นเปลี่ยนสีทันทีเลย ก็เดี๋ยวจะวางไว้แล้วทดสอบนะว่ามันคงทนแค่ไหนเนาะ งั้นคลิปนี้เราจากกันตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ